จากการลงพื้นที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ดงบัง ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะครับจะทำกระเจี๊ยบตากแห้ง ซึ่งในการผลิตแบบเดิมเนี่ยนะก็จะนำกระเจี๊ยบเนี่ยไปตากแดดจนแห้ง ซึ่งกำลังผลิตเนี่ยนะฮะก็คือ จะใช้เวลาในการตากจนแห้งเนี่ยหกวัน คือ สิบ กิโลกรัมสดของกระเจี๊ยบจะได้กระเจี๊ยบแห้ง หนึ่ง กิโลกรัม ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคือตากไม่ได้แดด ควบคุมความชื้นไม่ได้ ขายไม่ได้ราคา พื้นที่การตาก มีจำนวนจำกัด ไม่สะอาด แล้วก็มีฝุ่นละอองนะครับ สิ่งที่ต้องการพัฒนาก็คือต้องการอุปกรณ์ที่ใช้ในการตาก นะตากที่ครั้งละมากอ่าที่ครั้งละมากๆนะฮะสะอาดแล้วก็มีความชื้นที่เหมาะสมนะฮะ จากทีมงานของเราก็ได้ทำการออกแบบก็คือเป็นตู้อบ แบบเคลื่อนที่ได้ สามารถ ตากได้สองระบบ ระบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือในช่วงที่มีแสงแดดนะฮะ เราก็จะใช้แสงแดดเนี่ยนะฮะ ในการตาก โดยแสงแดดตัวนี้สามารถผ่าน ตัว ตัวตู้อบของเราได้นะฮะ แล้วก็จะมีตัวเราจะติดตั้งพัดลมดูดอากาศเข้าแล้วก็ดูดอากาศออก โดยพัดลมที่ดูดอากาศเข้ากับอากาศออกเนี่ยเราจะใช้แหล่งพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนระบบที่สองเนี่ยนะระบบที่สองในกรณีที่ไม่มีแสงแดดเนี่ย เราก็สามารถจะอบในที่ร่มได้ โดยเราจะใช้ตัวฮีเตอร์นะฮะซึ่งฮีเตอร์เนี่ยเราก็จะได้จากพลังงานไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับในในการอบ
อยากให้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็คือ list มาว่าคุณต้องการจะอบอะไรบ้างเพราะเราจะสร้างคู่มือให้กับเครื่องนี้เอาไว้
ค่ะ ได้
เพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องที่ออกแบบมาเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะเป็นของเครื่องนี้เราจะ list มาว่าเราต้องการอบมะนาว เราก็ต้องหาจุดที่ว่าความร้อนเท่าไหร่นะฮะ เวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ย เราก็จะรู้ละทีนี้โอ้ใครมาสั่งกำหนดได้เลย ฉันรู้แล้วว่า ถ้าฉันอบมะนาวด้วยอุณหภูมิหกสิบหนึ่งชั่วโมง ฉันเสร็จละ
ใช้เบอร์หนึ่งใช้เบอร์สองใช้เบอร์สาม
อ่ามันจะมีบอกอยู่แล้วเงี้ย มันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะกำหนดผลิตภัณฑ์ที่เขาจะมาซื้อเราได้ ไม่ต้องไปรอถึงหกวัน แล้วหกวันก็ไม่รู้ว่ามันจะมีขี้ฝุ่นปะปนด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ความสะอาดด้วย
อ่า ความสะอาดหลาย ๆ อย่างนะฮะ
อันนี้เรา
สะโพงเหล็กเหมือนเดิม
เออ แต่ว่าข้างในต้องเป็นสแตนเลสหมดนะ ห้ามมีเหล็กโผล่เข้าไปในนั้นนะ เออ
อ๋อ มัน
แค่นั้นแหละ
ผูกแขนลูกสาวมัน วันที่สิบสอง
อันนี้เริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดยี่สิบ สิบเอ็ดยี่สิบ
ต้องตั้ง เออ ตั้งกิโล ยี่สิบสอง
เดี๋ยวให้มันสักให้มันผ่านไปสักหน่อยก่อน เออ
เดี๋ยวนะกลุ่มไหนมี ถั่วฝักยาวห้าโลโหระพาหนึ่งโลช่วยติดแคมมันซีหน่อยนะ
หยิบมาโชว์สักอันหนึ่ง ร้อนไหม
แห้งแล้ว
แห้งกว่าเดิม ตอนแรกเปียก
ว่าจะตรง
ๆหมุนพัดลมหมุน
อันนี้กี่ชั่วโมงแล้วอาจารย์
อ่าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ
สิบเอ็ดโมงสี่สิบตอนนี้บ่าย สองโมง
ก็แค่ชั่วโมงกว่า
อืม
บ่ายสองสี่สิบสอง
บ่ายสองสี่สิบแล้วนะ
ๆก็ สองชั่วโมง
บี้ให้ดูหน่อย โอเค
อะไร
เอกระเจี๊ยบ
ฮะ
เนี่ยบี้มาจนแตก
กรอบจนแตก
จริงเหรอ
เครื่องสเปคดีมาก
กรอบแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ได้
ว้าว
จัดเกมเนี่ยจับเวลาไปบอก
จับจับไว้
จับ
ประมาณ
โอเค
จับเฉพาะตัวเนี่ย
ชั่วโมงแต่ว่า
โอเคเนี่ย
แต่สภาพมันออกมาขนาดนี้แล้ว
แมนแมนจับพร้อมกันแมนแมน
อ่า
ผมว่ามันต้อง
จับไว้ตั้งแต่
แต่ตอนเนี้
ตอนตอน
แล้วเนาะ
ยกระเจี๊ยบมันมาก่อนแล้ว
ใส่อะครับ ตอนใส่อ่ะน่าจะให้น้ำมัน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบ
สิบเอ็ด
อะไรกันนี้
เฮ้ย
ยี่สิบ
หน่อย
สิบเอ็ดสี่สิบ
ไม่จริงๆแล้วไม่ต้องสดนะอันเนี้ย
เริ่มสิบเอ็ดสี่สิบ
อ๋อถ้าสดอะได้ครับ แต่อันนี้คือชุบน้ำเลย
ห้าสิบห้ายี่สิบ
เออเอาไปจุ่มน้ำไม่มีกระเจี๊ยบ
คือน้ำมัน
สี่สิบสี่สิบนาที
น้ำมันนอนเนี่ยครับ
ใช่
น้ำมันนอน
อืม
สี่สิบนาที
ไอ้พวกข้างบนน่ะใกล้ๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ทางใต้มันนี่หยังหมกหน้าบ่
ร้อน
โอ้ร้อน
มะนาว
มันเน่า
ไม่มันต้องเอาอะไร
อันนี้หกสิบองศานะตั้งไว้น่ะ
เข้าไป พี่ไปเอา